สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นจำปีปลดหนี้นะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญด้านหน้าจะเป็นองค์พระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม สำหรับเนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม กล่องก็จะเป็น สีชมพูอ่อนๆนะครับผม ด้านหลังกล่องนะครับด้านหน้าผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีขาวนะครับผมสำหรับเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเหรียญ ก็คือ ที่เราเห็นแวบแรกเลยเราอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญทองคำแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่นะครับก็เป็นนวะนะครับแต่ในเนื้อนวะเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของทองคำอยู่ด้วยนะครับก็จะออกสีทองทองนะครับทองทองแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เป็นเหรียญ ด้านหน้านะครับจะเป็นองค์พระพุทธชินราชนะครับถ้า เราดูกันใกล้ๆเหรียญนะครับก็ จะเห็นความสวยงามนะครับสำหรับ ห่วงก็จะเป็นห่วงตันนะครับ แล้วก็ตรงหูห่วงก็จะเป็นลวดลาย กระหนกแบบนี้นะครับผม ส่วนองค์พระพุทธชินราชนะครับใบหน้าท่านก็จะ ออกยิ้มนะครับผม สวยงามนะครับผมก็ ถ้าใครเคยไป ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ น่าจะได้ไปไหว้พระพุทธชินราชนะครับก็ ถ้าเคยเห็นองค์พระพุทธชินราชองค์จริงมาก่อนก็ จะรู้สึกว่าเหรียญนี้นะครับมีความใกล้ ก็คือละไม้ใกล้เคียงมากๆนะครับผม โดยส่วนตัวผมเองนะครับก็เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับเกิดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เรียน จนจบปวส.ตั้งแต่อยู่ที่พิษณุโลกเลยนะครับก็มีโอกาสได้ไปไหว้องค์พระพุทธชินราชนะครับอยู่บ่อยๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนี่ยนะครับลักษณะหลังเหรียญก็จะเป็นเหรียญผิวเรียบนะครับผมผิวเรียบ เนี่ยครับด้านล่างก็จะเขียนว่าองค์พระพุทธชินราชนะครับ สำหรับพระพุทธชินราชอันนี้นะครับก็เป็นชอช้างหางยาวนะครับผม หลายๆท่านอาจจะพอทราบกันนะครับก็ พระพุทธชินราช ถ้าชอช้างหางยาวแบบนี้ก็จะเป็น พิมพ์เดียวกับ เป็นบล็อกเดียวกับเหรียญทองคำนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของ หลายๆท่านที่ ได้บูชา เนื้อนวะมานะครับก็เป็น บล็อกทองคำนะครับผมก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับผม อันนี้เป็น ด้านนี้นะครับ ตรงตัวหนังสือนะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับ เห็นว่าวัดจุฬามณีนะครับ ด้านนี้ก็สมุทรสงครามนะครับ จุดสังเกตอีกนิดนึงนะครับ บล็อกทองคำนะครับชอช้าง พระพุทธชินราชชอช้างนะครับ หางจะยาวขึ้นไปชนตรงฐานของพระพุทธชินราชนะครับผม ส่วน จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตัวมอม้านะครับ หางของมอม้าจะอยู่ตรงกับสระอา ของคำว่าราชนะครับคำสุดท้ายตรงสระอานะครับ หางมอม้าจะอยู่ตรง สระอาพอดี ท่านลองไปเทียบดูกับเหรียญชนวนก็ได้นะครับ ข้อเหรียญชนวนเนี่ยหางมอม้าจะอยู่ตรงกลางระหว่างสระอากับชอช้างนะครับผม แล้วก็ชอช้างก็จะเป็นหางสั้นนะครับผม ก็อันนี้เป็นทริคการดูง่ายๆนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นขอบ2 step นะครับ มี2 step ไม่ใช่ขอบเดียวนะครับผม ก็เป็นความสวยงามนะครับ นวโลหะนะครับ ถือว่าเป็นโลหะที่ ผสม9อย่างนะครับ ผสมหล่อรวมกันแล้วเนี่ยมีคุณวิเศษในตัวนะครับผม ซึ่งสมัยโบราณนะครับนำมาปลุกเสกผ่านพิธีที่เป็นมงคลก็จะยิ่งทำให้เพิ่มคุณวิเศษไปอีกนะครับผมก็เป็นที่มาของ เนื้อนวโลหะ ก็หลายๆท่านอาจจะชื่นชอบนะครับโดยกระทั่งตัวของผมเองด้วยนะครับผมก็มีความชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผม สำหรับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมี องค์เทพผู้พิทักษ์ขององค์พระพุทธชินราชนะครับ ด้านขวานี่จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับนั่งอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่มีลักษณะ แบบนี้นะครับ หูเหรียญก็จะเป็นหูตันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลักษณะเป็น หน้ายักษ์ค่อนข้าง ดุดันเข้มขลังนะครับผม แล้วก็ เครื่องทรงแต่งกายนะครับ ก็จะแต่งกายแบบว่า ก็จะเห็นผิวร่างกายของท่านองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะแต่งกายแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นมาองค์อื่นก็จะใส่ ชุดเต็มนะครับผม แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเห็นร่างกายของท่านค่อนข้างเยอะนะครับ เห็น อกเห็นกล้ามเนื้อ แขนต่างๆนะครับ ก็จะเห็นค่อนข้างเยอะนะครับผม ตรงกำกระบองแบบนี้นะครับ กระบองก็เป็นกระบองเกลียวเหมือนกัน ด้านขวาบนนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับ ก็จะมีตอกโค้ดอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น1756นะครับผม ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็เป็นตอกโค้ดเหลงนะครับ แล้วก็คำว่าปลดนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้มีคำว่าหนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นปลดหนี้นั่นเอง สมชื่อรุ่นนะครับผม ก็เป็นการออกแบบที่สวยงามลงตัวนะครับผม ดูโดยรวมแล้วนะครับ ก็มีความเข้มขลังดุดันนะครับ ท่ายืนขององค์ท้าวเวสสุวรรณสำหรับรุ่นนี้ก็จะยืนกางขาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผม ก็เป็นลายพุทธศิลป์นั่นเองนะครับผม สำหรับขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีความคมชัดนะครับ แล้วก็อักขระต่างๆนะครับ ก็จะมีความชัดเจนนะครับ อักขระเลขยันต์ต่างๆ นี่นะครับ อักขระจะมีความคมชัดทุกตัวนะครับสำหรับเหรียญแท้เนี่ยเราจะดูค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือให้ดูผิวอันดับแรกนะครับ เด่นๆเลยเนี่ยดูผิว ผิวจะเรียบแล้วก็เนียน แล้วก็เงานะครับ ผิวเรียบเนียนเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากนะครับผม ซึ่งการทำบล็อกปั๊มเหรียญให้ได้สวยๆแบบนี้จะค่อนข้างยากมาก ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของเหรียญนะครับ ในการลอกเลียนแบบจะค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญจะมีความสมมาตรกันนะครับ ก็คือทำบล็อกเนี่ยจะมีความละเอียดนะครับ อย่างตัวหนังสือนะครับท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็นี่นะครับ จะมีความคมชัดสวยงามนะครับผม คมชัดลึกสวยงามนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับ ลวดลายนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คำว่าปลดต่างๆ ความว่านี่นะครับ ก็จะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ลวดลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ถ้าเราส่องดูใกล้ๆนะครับ ดูใต้กล้องนะเราจะเห็นเลยว่าอักขระทุกตัวลวดลายต่างๆ จะมีความชัดคมมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญแท้จะดูง่ายมาก ถ้าเราดูผิวเผิน หรือดูผ่านรูปถ่ายเนี่ย ถ้าดูแล้วไม่ชัดเนี่ย ก็มีความเสี่ยงนะครับผม เราต้องเอาภาพที่ชัดๆจริงๆ แล้วก็ต้องส่องใต้กล้องเลย การส่องใต้กล้องเนี่ยดีที่สุดนะครับผม เพราะดูจากรูปถ่ายบางครั้ง รูปถ่ายอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับผม ก็อาจจะทำให้เราดูผิดพลาดได้นะครับผมสำหรับขอบเหรียญก็การตัดขอบบอกเลยว่าบล็อกหน้ากับบล็อกหลังตรงกันมากๆนะครับนี่นะครับ การตัดขอบเหรียญคมเลยนะครับ ก็ไม่มีการตกแต่งขอบนะครับ ส่วนที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ ตรงริมเนี่ยเป็นการขาดของเนื้อจากการ เฉือนของบล็อกนะครับ ก็คือตัดเสร็จแล้วก็มีเศษในการ ดึงขาดนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับขอบ ก็จะทำให้เหรียญนั้นก็คือ มีความเป็น ธรรมชาติ ในการตัดบล็อกนะครับมีความเป็นธรรมชาติ เนี่ยนะครับสวยงาม เหรียญเวลาปั๊มขึ้นมาแล้วก็ มันจะมีขอบเกินต้องมีการตัดขอบออก เนี่ยนะครับการตัดขอบเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆนะครับ ในการทำเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับถือว่า เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็งดงามสวยงามเหมือนเหรียญทองคำเลยแต่ว่าสีอาจจะจางกว่าทองคำแต่ว่าที่เราเห็นน้ำทองเงาๆเนี่ยถือว่า มีส่วนผสมของทองคำ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนวะแก่ทองคำเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ มีความสวยงามมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญ นวโลหะรุ่นนี้นะครับสำหรับจำปีปลดหนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นความสุดยอด อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อท่านตั้งใจสร้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับได้มีเหรียญดีๆนะครับ เอาไว้บูชานะครับผม ก็คนที่ทำบุญสำหรับรุ่นนี้ก็ได้มีโอกาสสร้าง องค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับ เพื่อประดิษฐานที่วัดจุฬามณีนะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเราคงจะได้เห็นองค์จริงนะครับที่ วัดจุฬามณีนะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสร้างอยู่นะครับเพราะว่าเราได้ทำพิธีเททองไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงปลายเดือนนะครับก็ เททองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็คงได้เห็นองค์จริงกันนะครับก็ มีพระพุทธชินราชจำลองที่องค์ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทย ในการ มีไว้สักการะบูชานะครับที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นความสุดยอดนะครับเป็นความตั้งใจที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจสร้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับก็เอา เหรียญ รุ่นจำปีปลดหนี้นะครับเนื้อนวะโลหะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมเพื่อ ได้รับชมความงามนะครับผมท่านใดที่เห็นแล้วชอบก็ ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผม สำหรับเหรียญนี้ก็ ไม่ต้องทักมานะครับผมเพราะว่าผมก็ <laughs> เก็บไว้เองนะครับผมก็มีเหรียญเดียวนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกดซับกันไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมมีคลิปใหม่ ก็จะเด้งแจ้งเตือนให้ท่านได้เห็นได้ ทุกวันเลยนะครับผมก็เห็นได้ง่ายนะครับผมผมก็พยายามจะทำคลิปออกมาให้ได้เยอะๆนะครับผม เป้าหมายก็คือ1วัน1คลิปนั่นเองนะครับผมก็ แต่บางทีอาจจะติดธุระบ้างก็อาจจะมีเว้นบ้างก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือได้ว่ามีคลิป ที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ